สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะนำเสนอที่ดินสวยๆ แปลงสวยๆค่ะ เป็นที่ดินราคาถูกด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลพระอาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ค่ะ ซึ่งทางเจ้าของเสนอขายที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ ซึ่งจะมีความยาวท้ายแปลงจะเป็นลำคลองนะคะ ท้ายแปลงของที่ดินแปลงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ จะเป็นถนนชื่อถนนตลาดหรือว่าถนนชนบทนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ จะสามารถทะลุไปที่เส้น สามศูนย์หนึ่ง นะคะ เส้นถนน สามพันหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นถนนบางน้ำเปรี้ยวองครักษ์ค่ะ ก็ประมาณ สิบ กิโลนะคะ แล้วก็สามารถทะลุออกไปลำลูกกาได้ก็ประมาณ สอง กิโลค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าทางเจ้าของจะยกร่องเป็นสองร่องนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะทำเป็นสวนเกษตรนะคะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะกลบคืนนะคะ เพื่อที่จะแบ่งนะคะ เป็นบ้านสวนด้วย แล้วก็ทำการค้าได้นะคะ เพราะว่าจะอยู่หน้าถนนใหญ่เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับครัวพุทธมณฑาค่ะ หรือว่าคาเฟ่นะคะ เป็นชานชาลาคาเฟ่นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศในแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่นะคะ ซึ่งหากทางลูกค้าต้องการจะซื้อ เราก็แบ่งขายนะคะ ซึ่งเราได้แบ่งแยกโฉนดแล้วออกแปลงละ ห้า ไร่ ห้า ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าหากต้องการซื้อแบบราคาประหยัดนะคะ ก็คือยกแปลงนะคะ อยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท หรือว่าราคายกแปลงอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่พร้อมโอนด้วย โฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ไฟฟ้าประปาก็ผ่านหน้าแปลงสะดวกสบายนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำร้านกาแฟจุดเช็คอินนะคะ หรือว่าจะทำสวนเกษตร หรือว่าซื้อเก็งกำไรนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่นะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สวัสดีค่ะ